คือมีแค่ตัวเดียว อันนี้คือแบรนด์ที่ Kendall ใส่คือสวยมาก สวยตะลึง สวยแบบสวยลืม คือหุ่นแบบฟ้าประทานของจริงค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle นะคะ ก็กลับมาเจอกันสำหรับคลิป Unbox เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นการ Unbox การซื้อเสื้อผ้าตามสาวคนหนึ่งที่แบบว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าชีแบบชอบนางมากนะคะ ก็คือ Kendall Jenner นั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะ เป็นแบรนด์ที่แบบว่าซื้อยากมาก แล้วก็ซื้อยังไงก็อาจจะไม่ได้เหมือน Kendall Jenner ขนาดนั้น เนื่องจากว่าคือมันเป็นของที่เป็นของ Vintage แล้วก็มีชิ้นเดียวจริงๆ ซึ่งต้องคอย refresh แล้วก็คอยอัปเดตตลอดนะคะเว็บไซต์ว่าเขาจะลงขายเมื่อไหร่ แล้วก็คือเขาจะมีของหรือเปล่า แล้วจะเป็นไซส์ที่พอดีกับเราหรือเปล่า คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฉพาะบุคคลมากๆ ซึ่งชีบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยก็เลยเรียกได้ว่าเป็นของ rare item มาก ชีรู้จักแบรนด์นี้นะคะจาก Kendall Jenner คือชีเนี่ยไปสะดุดภาพหนึ่งที่เขาลงใน ไอ จี Story คือมันจะเป็นรูปที่เขาใส่โคเซ็ตนะคะ แบบสวยมาก แล้วก็ข้างล่างก็คือโชว์ขายาว แล้วก็ใส่ส้นสูง ซึ่งแบบสวยจริงๆ เซตนั้นคือสวยมาก สวยตะลึง สวยแบบสวยลืม คือหุ่นแบบฟ้าประทานของจริงค่ะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยชีก็ไปดูว่าเขาเนี่ยใส่คอเซ็ตของแบรนด์อะไร ซึ่งมาจากแบรนด์ Nuvo นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงแบบนี้หรือเปล่า แบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะขายคอเซ็ตที่มันมีทั้ง real corset จริงๆ คือเป็นคอเซ็ตที่แบบเป็นยุคก่อนตั้งแต่ยุคแบบสิบแปดกว่าหรือว่าสิบเก้ากว่า แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็จะเป็นการทำขึ้นมาใหม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะราคาไม่สูงมาก แล้วก็จะมีหลากหลายตัว แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันเป็นแบบ real vintage จริงๆ แล้วเขาเอามาดัดแปลงเพิ่มเติม เอามาทำให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้น อย่างที่ของ Kendall ใส่เนี่ยราคาก็จะค่อนข้างสูงสูงมาก แล้วก็จะมีแค่หนึ่งตัวต่อหนึ่งไซส์ คือมีแค่ตัวเดียว เรียกได้ว่าคือชีจะไม่สามารถหาที่มันเหมือนของ Kendall ได้จริงๆ แต่ว่าอันนี้คือแบรนด์ที่ Kendall ใส่ใส่หลายรอบด้วย รู้สึกเท่าที่เห็นคือใส่ประมาณ สองสาม ครั้ง ถือว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่เขาชอบในเรื่องของสไตล์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาซื้อแล้วก็แกะให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ จากที่ได้ของพัสดุมานะคะ ก็มาเป็นลักษณะซองแบบนี้เลย มันเหมือนแบบซองเอกสารเนาะ แต่ว่ามันก็น้ำหนักเบา แต่ว่าก็อาจจะแล้วแต่ได้แหละ บางคนอาจจะชอบการได้ของมาเป็นแบบกล่องมากกว่า บางคนก็อาจจะชอบแบบซองมากกว่า ชิ้นไม่ติดแต่มาดูที่คุณภาพแล้วกัน อ่ะ แกะออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่าเขาก็จะมาในลักษณะห่อแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นห่อแบบห่อกระดาษนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ เขาก็แบบว่า Hi babe thank you so much for your purchase นะคะ As always by shopping vintage you are not only treating yourself to the high quality อ่ะเขาแจ้งเลย and timeless fashion you deserve but saving the planet too ก็คือเหมือนเขาพูดประมาณว่าการซื้อของ vintage เนี่ยก็คืออย่าคาดหวังว่าจะได้ของที่มันเป็นคุณภาพสูง แต่ว่ามันจะเป็นของที่มันเป็น timeless ก็คือเหมือนใช้ยังไงก็คือไม่เชย แล้วมันก็เหมาะที่แบบเออเราสมควรที่จะได้รับมัน แล้วก็มันก็ยังเป็นการแบบ save โลกด้วยการซื้อของเก่า หรือการซื้อของแบบมือสองอะไรเงี้ย มันเป็นการช่วยแบ่งเบา การลดขยะของโลกการพวก fast fashion อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็บอกว่าหวังว่าเราจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมแท็กลง ไอ จี นัวหนูด้วยประมาณนี้นะคะ ซึ่งเอ่อแพ็คที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้เลย จะเป็นแบบกระดาษใสๆนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ของแบรนด์นะคะ อ่ะ เปิดเลย สำหรับตัวที่ชีได้มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แต่แดม อ่ะ ยังไง ตัวนี้นะคะ ตัวที่ชีได้มานะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ สองร้อยสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ หืม กลิ่น กลิ่นคือแบบ กลิ่นคือเก่าเลยแหละ คืออ่ะส่วนตัวชีอย่างแรกก่อนเลยชีเป็นคนที่ไม่ติดกับการซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือว่าไม่ติดกับการซื้อของวินเทจอยู่แล้วแบบว่าถ้าเป็นแบรนด์ไทยนะอันนี้ขอขอไม่ได้เปรียบเทียบนะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยใช้มาละกันก็คือเคยซื้ออย่างของแบบอบเชยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นของมือสองที่เขามารีเมคแต่ว่าอย่างแรกเลยคือทุกครั้งที่ชีได้ของจากอบเชยกลิ่นมันจะหอมมากคือเป็นกลิ่นที่เหมือนเขามีการเอาไปอบมาแล้วแล้วก็มีกลิ่นที่หอมซึ่งชีคิดว่าทุกแบรนด์น่าจะอบมาแล้วแหละแต่ว่าอันนี้คือเป็นกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่นที่เฉยมากอะทุกคนคือเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนกลิ่นเก่าเหมือนกลิ่นเหมือนตอนที่เราไปซื้อของใน เจ เจ แบบนั้นเลยแต่ว่าราคาคือสูงมากสองร้อยสิบหกนี่คือแบบไม่ได้ถูกเลยนะคะฉะนั้นชีก็เลยคิดว่าเออเขาน่าจะทำกลิ่นออกมาให้มันแบบดูน่าใช้มากกว่านี้ถึงแม้จะเป็นของวินเทจคุณภาพอาจจะไม่ได้อะเข้าใจได้เพราะเขาเขียนมาเราอย่าคาดหวังแต่ว่าคือกลิ่นมันต้องแบบสร้างความประทับใจนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรใส่ออกมาแล้วอาจจะสวยซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นแบรนด์นะคะจากโมดาตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเสื้ออย่างนี้แล้วก็เป็นคอเซ็ตอย่างนี้เลยซึ่ง จะสวยไม่สวยจะจึ้งไม่จึ้งก็อยู่ที่ว่าเราใส่ออกมาแล้วเราจะใส่ออกมาสวยไหมมากกว่านะคะชีรู้สึกว่าเหมือนดูในรูปอะจะสวยกว่านี้เออแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองดู กระดุมเยอะมากนะคะพอเป็นคอเซ็ตปุ๊บสิ่งที่แบบยากเหนื่อยเลยก็คือกระดุมค่ะกระดุมค่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวชีจะไปลองให้ดูเลยตอนนี้แหละว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะไปดูกันปุ๊บใส่ออกมาแล้วนะคะก็จะมาในลักษณะแบบนี้เลยนะคะตัวคอเซ็ตตัวเนี้ยชีซื้อมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส ค่ะคือรู้สึกว่ายังเป็นคอเซ็ตที่มันยังแบบสามารถแคบได้กว่านี้อีกอะอันนี้ชีขอยืนให้ดูทุกคนจะได้เห็นชัดๆเนาะคือถ้ามันแคบมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะสวยเลยซึ่งชีคิดว่าชีอาจจะต้องเอาไปแบบเก็บทรงเองนะคะพอมันแคบปุ๊บมันก็จะมีความแบบอ่ะ เห็นรูปทรงชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถแบบติดถึงกระดุมคอบนได้เลยแต่ชีรู้สึกว่าใส่เปิดๆมาแล้วสวยกว่ารู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วอะสวยกว่าที่เอ่อดูในกล้องหรือว่าสวยกว่าตอนที่เราแบบหยิบขึ้นมาแล้วดูนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นถึงความว้าวขนาดนั้นแต่ถามว่าชอบไหมก็ถือว่าโอเคนะคะแบบในราคาเท่านี้แล้วเราแบบได้ของวินเทจมาก็ถือว่าโอเคเพราะว่าของวินเทจคิดว่ามันมันเป็นของที่ไม่สามารถกำหนด value ได้อยู่แล้วเออแต่ว่า สวยประทับใจแต่ก็ไม่ได้จึ้งขนาดนั้น เออ ถือว่าไม่ผิดหวังแหละโอเค ได้อยู่เพราะว่าใส่ออกมาก็รู้สึกน่ารัก แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเก็บทรงให้มันแบบเข้ารูปกว่านี้ใส่ออกมาแล้วมันจะได้ดูจึ้งมากกว่านี้เนาะเป็นของที่ซื้อมาแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใส่ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับใครที่ชอบแบรนด์ไหนก็สามารถตามรอยตามไปสั่งกันได้เลย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย